เอโยสวัสดีครับผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับวันนี้นะผมจะพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับลูกค้าเป็นรุ่น YAMAHA WR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า R นะคันนี้ปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบสอง เลยนะครับลูกค้านะแต่งสไตล์ motard มาทั้งคันเลยคันสติ๊กเกอร์แต่งนะไฟหน้านะฮะไฟหรี่คือสวยๆเลยนะครับคุมโทนกันสุดๆเลยล้อทางเรียบนะฮะดุมสีน้ำเงินล้อสีดำนะครับผมเครื่องยนต์ฝั่งนี้แห้งๆเลยครับลูกค้ากัดเครื่องกัดแข็งใส่มาให้ครบแล้วนะครับผมนะท่อเป็นของ Pro Circuit นะฮะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยเจ้าคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย กิโลเท่านั้นเองนะครับผมมือเบรกมือคลัตช์แต่งเรียบร้อยนะฮะการ์ดแฮนด์แต่งคือเฟี้ยวมากๆใครได้คันนี้ไปคือโคตรคุ้มเลยนะฮะไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วนะทรงสวยนะฮะทรงสวยดีมากๆเลยเครื่องยนต์ฝั่งนี้สะอาดอาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะฮะตามการใช้งานเพียงเท่านั้นเองนะครับทางร้านตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะโซ่สเตอร์นี่สะอาดกริบเลยคันนี้ได้ท้ายสั้นแล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวมาให้แล้วนะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยนะครับผม ระบบไฟติดครบเลยนะฮะ สตาร์ทง่ายๆเลยครับผมท่อเป็นของท่อ Pro Circuit นะฮะ อ่าประมาณนี้เลยนะครับใครที่กำลังหาวิบากสไตล์ motard ขับขี่นะผมแนะนำเจ้าคันนี้เลยเจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ